เม็ดเงิน สาม เค แบตเตอรี่
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วน รักสมัคคีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคงขี จะละเลือด อย่าเป็นบาด พลังประเทศจะให้ มีใครจะอยู่
นักมวยฝ่ายน้ำเงิน น้ำหนักชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ แชมเปี้ยนโลกชาวฟิลิปปินส์แมนนี่แพ็คเคียว ท่านผู้ชมโปรดทราบ สำหรับการชกของมวยคู่นี้ปรากฏว่า แชมเปี้ยนโลกชาวฟิลิปปินส์แมนนี่แพ็คเกียว ไม่สามารถจะทำน้ำหนัก ให้อยู่ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ได้ ในรุ่นฟลายเวท จึงทำให้ตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกของแมนนี่แพ็คเกียวต้องหลุดไปทันที ในตอนชั่งน้ำหนักเมื่อเย็นวานนี้ ตามกฎของสภามวยโลก ดังนั้น ในการชกของมวยคู่นี้ ถ้าปรากฏว่าอดีตแชมเปี้ยนโลกชาวฟิลิปปินส์แมนนี่แพ็คเคียวเป็นผู้ชนะ ตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกของรุ่นนี้ ก็ยังว่างอยู่ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าผู้ท้าชิงชาวไทยเม็ดเงิน สาม เค แบตเตอรี่เป็นผู้ชนะ เม็ดเงินจะได้ครองตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกทันที จึงเรียนให้ท่านผู้ชมที่เคารพ ได้โปรดทราบตามนี้ด้วยขอขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายละเอียด ต่างๆคุณวิเชียรได้เรียนให้ท่านทราบไปแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่ท่านจะได้ชมมวยคู่นี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับ ดับเบิลยู บี ซี ครับหรือสภามวยโลกสักนิดหนึ่งครับ สภามวยโลกหรือ ดับเบิลยู บี ซี นั้นเป็นสถาบันมวยที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่งมีสมาชิกทั่วโลกหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดประเทศ ปัจจุบันมีนักชกไทยครองแชมป์โลกอยู่สามคน รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์หรือแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทวันดีสิงห์วังชา รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์สมานสจตุรงค์เป็นแชมป์โลกในรุ่นไลท์ฟลายเวทซึ่งมีคิวป้องกันตำแหน่งที่เกาหลีใต้ในเดือนหน้า และรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์แชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทได้แก่วิรพลนครหลวงโปรโมชั่น สภามวยโลกจะเปิดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึงวันที่ สอง ตุลาคมนี้ ซึ่งคุณสหสมภพศรีสมวงศ์ประธานสภามวยแห่งเอเชียจะนำสองแชมป์โลกชาวไทยคือวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นและวันดีสิงห์วังชา ไปโชว์ตัวให้มวลสมาชิกทั่วโลกได้รู้ได้รู้จัก เพื่อเป็นการกระจายชื่อเสียงของประเทศไทย ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติและต่อไปนี้เราจะมาชมคู่มวยคู่สำคัญครับ
ตอนนี้ก็ วันนี้อยู่ที่เม็ดเงินเท่านั้นนะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาในประเทศไทยนี่เกิดขึ้นเมื่อปีสามหนึ่งในช่วงนั้นก็ลูเป้พินเตอร์
ต่อยกับสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับสามารถเป็นผู้ท้าชิง
ครับมา มา
ชั่งน้ำหนักกันที่ลุมพินี
มาป้องกันในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทก็ปรากฏว่าลูเป้พินเตอร์ก็หลุดไปบนตาชั่ง
ครับ ครับนั่นครั้งแรกครับ
สามปีสามหนึ่งปีสามหนึ่ง
และครั้งที่สอง
ครับ
รัตนพลสวรพินครับต่อยที่ศรีสะเกษ
ฮะ
เข็มขัดหลุดบนตาชั่งเหมือนกันครับ
แม่สรุปแล้ววันนี้นะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเม็ดเงินก็เรียกว่าคั่วเลยคั่วแชมป์โลกถึงประมาณตอนนี้ก็คว้ามาแล้วครึ่งเส้นครึ่งเส้น
เจ็ด ครับครึ่งเส้นแล้วครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้ว
ครึ่งเส้น
นี่เป็นครั้งที่สามครับที่แชมเปี้ยนโลกเข็มขัดหลุดบนตาชั่งครับเพราะว่าชั่งห้าครั้งไม่ผ่านนั่นก็คือแมนนี่แพ็กเกียวเมื่อเย็นวานนี้นะครับน้ำหนักเกินอยู่เกือบหนึ่งปอนด์นะครับ
ก็
เป็นการสู้กันเรียนย้ำว่าถ้าหากว่าแพ็กเกียวชนะในวันนี้เข็มขัดเส้นนี้จะว่างลง
ครับ
สภามวยโลกจะจัดให้อันดับหนึ่งและอันดับสองชิงกัน
ชิงกันนะครับ
ถ้าหากว่าเม็ดเงิน สาม เค แบตเตอรี่ชนะในวันนี้เขาจะเป็นแชมป์ไปโดยทันที
ก็ โดยสมบูรณ์เลยนะครับก็เมื่อวานนี้ชั่งเวลาประมาณสี่โมงกับห้านาทีก็ครั้งแรกนะครับเกินปอนด์ครึ่งครั้งที่สองก็เกินเดี๋ยวไปลดแล้วได้แค่สองขีดแล้วก็ช่วงห้าโมงลดได้แค่ครึ่งปอนด์เท่านั้นนะครับแล้วก็ไปถึงห้าโมงห้าสิบนาทีจากปอนด์ลดได้แค่สองขีด หกโมงห้านาทีนะครับ คือสรุปแล้วเนี่ยเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีถึงหกโมงห้านาทีนี่หมดเวลาปรากฏว่ายังเกินอีกตั้งแปดขีด
ก็เกือบเกือบปอนด์นะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูครับเข็มขัดเส้นนี้เมื่อก่อนนี้อยู่ที่เอวของไอ้หนึ่งครับฉัตรชัย สามเค แบตเตอรี่แต่ว่าตกไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์นี่ปีเศษ
ครับ
แมนนี่แพ็คเกียวป้องกันครั้งแรกนั้นชนะน็อกคู่ต่อสู้ซึ่งเป็นรองอันดับหนึ่งนะครับคือกาเบรียลเบอร์นัน
ครับ
และนี่เป็นการป้องกันเป็นครั้งที่สองแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งว่าเขาน้ำหนักนั้นเกินพิกัดทำให้เขาเข็มขัดนั้นหลุดบนตาชั่ง
หลุดบนตาชั่งเมื่อวานนี้เลยนะครับทีนี้เรามารู้ประวัติของเม็ดเงินสักนิดหนึ่ง เม็ดเงิน สาม เคแบตเตอรี่นี่รองแชมป์โลกนะครับเดิมทีก็รุ่นไลท์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดอยู่อันดับสองข้ามรุ่นขึ้นชิงวันนี้นะครับอยู่อันดับสิบในรุ่นฟลายเวทชื่อจริงว่าบุญสายสิงห์สุราชนะครับชื่อเล่นว่าเตี้ยเกิดสิบสองมิถุนายนสองห้าสองหนึ่งอายุตอนนี้ยี่สิบเอ็ดปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบช่วงแขนยี่สิบเจ็ดเซนที่บ้านเหล่าขามตำบลศรีแก้วอำเภอเมืองร้อยเอ็ดพ่อชื่อสมแม่ชื่อนางทองใบนะครับชกมวยไทยใช้ชื่อว่าเม็ดเงินนะครับลูกเจ้าพ่อเหมศักดิ์ชกมากว่าหกสิบครั้งนะครับผู้จัดการก็คือเสียเนาแล้วก็ชกมวยสากลอาชีพครั้งแรกเมื่อวันที่สามสิบมกราคมปีสี่สิบชนะรอยคราวีที่ที่ชุมพรนะครับปีสี่สิบแล้วอุ่นเครื่องในปีสี่หนึ่ง แปดครั้งแล้วก็ในปี สี่สิบแปดครั้งนะครับสี่หนึ่ง สี่ครั้งรวมแล้วชกมาทั้งหมดเม็ดเงินยี่สิบครั้งนะครับเป็นการน็อกสิบครั้งวันนี้ทุกอย่างในพร้อมหมดอยู่ที่วาสนาของเด็กไทยเม็ดเงินเท่านั้นนะครับที่จะทำได้ในวันนี้
แมนนี่แพ็คเกียวกับเม็ดเงินนั้นอายุเท่ากันนะครับยี่สิบเอ็ดปีเท่ากันเกิด เกิดปีเดียวกันครับคือภายปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดหรือสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดครับช่วงชกนั้นดูเหมือนว่าทางด้านแพ็คเกียวยาวกว่าสองเซนนะครับแต่ว่าสูงนั้นสูงกว่าเยอะครับ
ครับเรามาดูว่าแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทคนแรกของไทยก็คือโผนกิ่งเพชรนะครับชิงได้ในวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสามโดยชนะเปเรสนะครับที่เวทีลุมพินีเมื่อสามสิบเก้าปีก่อนทั้งที่ก่อนหน้านั้นนะครับคุณชัยทัศน์ครับจำเริญสุกิรัตน์นี่ได้ชิงก่อนถึงสามครั้งแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ
แต่ไม่ ไม่มีวาสนาครับสำหรับ
แสดงว่าเรียกว่าบุญมีแต่กำบัง
ครับสำหรับจำเริญทรงกีรัตน์นะครับคิดว่าแฟนมวยเก่าๆคงจะพอจำเราชมมวยครับ คู่สำคัญครับ ถึงแม้ว่า จะเป็นกันนอกรอบครับหมด ภาพช้ายกแรกครับ จิ้มหมัดซ้ายแต่ว่าหักขาครับเม็ดเงินจิ้มขวายาวได้สองหมัดครับถือว่าเป็นหมัดชัดๆเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นขอขอบพระคุณพระท่านนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาพลเอกมงคลอมรวิจิตรผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคความหวังใหม่คุณเฉลิมพันธ์ศรีวิกรคุณเจริญสิริวัฒนภักดีบริษัทจุฬามหาราษฎรจำกัดมหาชนคุณพิพัฒน์รัชกิจประการคุณวิทยวัฒน์วิภาคุณคุณอนันต์ฉายแสงการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยบริษัทวิจิตรพันธ์ก่อสร้างบริษัทสี่แสงการโยธาและหนังสือพิมพ์สยามรัฐ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางนมนะครับนม ซี พี เมจินะครับในเครือเจริญโภคภัณฑ์ซึ่งมามอบให้กับนักมวยไทยนะครับเม็ดเงิน สาม เคแบตเตอรี่นี่กินได้ตลอดเลยนะครับกินได้ตลอดปีตลอดชาติไปเลยนม ซี พี เมจินะครับ
มาถึงยกที่สองแล้วครับ
มาดูว่าวันนี้เม็ดเงินของเราจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าแพ็กเกียวหรือปาเกียวนี่ชกมาทั้งหมดนะครับยี่สิบหกครั้งก็เป็นการชนะน็อกสิบเจ็ดครั้งนะครับ
ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าถ้าจะดูช่วงชกดู ช่วงแขนช่วงขานะครับเม็ดเงินนั้นได้เปรียบสูงก็สูงกว่าด้วยครับแต่ว่าเขาเสียเปรียบเมื่อวานคือน้ำหนักเกินแล้วลดค่อนข้างเยอะแล้วลดไม่ลงครับแต่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นอาจฟื้นได้นะครับ
ของเราในช่างครั้งเดียวนะครับผ่านเลยทีเดียวหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของเขานี่ครั้งที่ห้านะครับถึงหกโมงห้านาทีปรากฏว่ายังเกินอีกแปดขีดเกือบเกือบหนึ่งปอนด์นะครับ
ดู
แสดงว่าโครงสร้างรูปร่างนี่ไงไงไงเขาก็ใหญ่กว่าของเราแน่นอนนะครับ
ดูเหมือนว่ายกที่สองนั้น แมนนี่แพ็คเกียวนั้น เตรียมแผน รวดเร็วฉับพลันมาใช้ครับเพราะว่าสังเกตว่าเขาเก่งหมัดซ้ายแน่นเหลือเกินนะครับเอาละครับ เม็ดเงินไม่หวั่นเลยครับ
ของเราต้องชกแผนนี้นะครับเดินติดตลอดต้องชกใกล้ๆนะครับเล่นลำตัวให้เยอะ เบียดอีกเดินอีกเล่นลำตัวก่อนนะครับเพราะว่าลดน้ำหนักมาโกรธเยอะนะครับ ชกมวยไทยมาแล้วถึงสามคนนะครับ เกี่ยวโดนลำตัวอีกของเราได้
ไม่ดีแล้วครับ
ของเราได้แชมป์แล้วถ้าบอกว่าเกิดว่าชนะวันนี้นะครับยังไงก็แชมป์เลยทีเดียว
ดูเหมือนว่าพี่เลี้ยงเทรนเนอร์พยัคฆ์ชอพิมลนั้นวางแผนถูกต้องนะครับนักมวยที่ลดน้ำหนักเยอะนั้นจะต้องนวดที่ลำตัวให้อ่อนลงมาก่อน
ต้องเล่นลำตัวก่อนนะครับ เรื่องเชิงประสบการณ์แล้วต้องยอมรับเขาสมัครเล่นมาแล้วนะครับถึงหกสิบสี่ครั้ง เดินอีก เม็ดเงินเล่นลำตัวก่อนนะครับ กรรมการผู้ห้ามชาวเม็กซิโก เดินอีก เล่นลำตัวต่อยล่างตัดโดนเล่นอีกเป็นชุด ถ้าเกี่ยวโดนเป็นพายุบุกแคมนะครับชุดนี้ชุดใหญ่ไล่เร็วอีก เร็วเล่นขวาหมัดหนึ่งสองหมัดสามหมัดสี่หมัดเล่นลำตัวอีกเต็มเต็มนะครับ ถ้าเกี่ยว โดนมาอีก หมดยกที่สอง
ท่านผู้ชมครับกลับมาชมภาพช้าครับยกนี้ดูเม็ดเงินต่อยได้เนื้อเยอะเลยครับในขณะที่แพ็คเกียวนั้นออกอาการผวาครับเมื่อโดนลำตัวเลยครับมีปัญหาแน่นอนครับสำหรับ ร่างกายของแมนนี่แพ็คเกียวครับขอบคุณคุณเฉลียวอยู่วิทยาบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด กระทิงแดงแรงด้วยคุณภาพจนทั่วโลกยอมรับบริษัทรีเจนซี่บรันดีไทยจำกัดสำนึกดีสังคมดีคุณมนารินทรานนท์บริษัท สาม เค แบตเตอรี่จำกัดแบตเตอรี่ สาม เค ทนถึงใจไฟแรงสูงคุณธรรมนูญวังหลีบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนชมกันต่อครับ
บนเวทีความตื่นเต้นนะครับขวาอีกหมัดหนึ่ง เบียดไปเรื่อยนะครับแพ็คเกียวเริ่มจะหวาดเลยโต้ขวาอีกหมัดหนึ่งเบียดอีก เม็ดเงินไล่เร็วนะครับขวาอย่าตกนะครับตกไม่ได้ด้วยต้องเบียดอีก มาดูว่าเรียกเขาอีกหมัดหนึ่ง แพ็คเกียวโดนจังๆไว้เลยนะครับ เม็ดเงินโอ้โหพยักร้ายล่าเยอะเลยนะครับ
แต่อย่าคุณสมิงขาวชะล่าใจไม่ได้ครับในอดีตตอนที่ฉัตรชัยต่อยกับแพ็กเกียวที่วิทยาลัยทองสุขแบบนี้นะครับแล้วฉัตรชัยเผลอแป๊บเดียวครับ แพ็กเกียวนั้นส่งมาซ้ายทำให้แพ็กเกียวนั้นทำให้ฉัตรชัยนั้นอยู่ไปเลยครับ
มาชมบนเวทีนะครับมาตอนนี้ทีหนีกรูดกรูดแล้วนะครับถ่ายทอดไปฟิลิปปินส์ด้วยวันนี้ปากคอเริ่มจะเห็น เลือดมานิดหน่อยเลยนะครับแพ็กเกียว ขวาอีกเม็ดเงินยับใส่โอ้ยหมัดนี้งงแล้วนะครับ งอที่กล้องไปแล้วหมัดนี้โอ้โหงอเป็นกอไปแล้วนะครับงอที่กล้องยกสามกรรมการความไม่สมบูรณ์นับเลยนะครับนับแล้ว ไม่ลุกลุกไม่ไม่ลุกเลยนะครับโยนับถึงสิบในยกที่สามเลย
เลยครับ โอ้รวดเร็วจริงๆครับ ยกที่สามกลางยกเท่านั้นเองครับ นี่คือความฝันอันสูงสุดของเม็ดเงิน สาม เค แบตเตอรี่ครับแล้วก็เป็นความหวัง ของโปรโมเตอร์ผู้จัดครับคุณวิรัตวชิรารัตนวงศ์ครับ แม่ สองหมื่นบาทครับสดๆจากคุณวิรวัฒน์นวลมณีนายกเทศมนตรีเมืองสกลนคร หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสกลนครก้าวหน้าครับจะมอบเงินสดให้นะครับจากการที่ได้เป็นแชมป์โลกเราเป็นแชมป์เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหวันนี้คุณชัยทัศน์ครับต้องยอมรับว่าชกเร็วมั่นใจด้วยนะครับเดิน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 ตลอดเลยทีเดียว
ครับ ท่านผู้ชมครับก่อนจะดูภาพอื่นๆต่อไปครับเราจะกลับไปชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาดูภาพสวยๆครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาที่ปากพนังครับดู โฉมหน้าของเป็นอดีตแชมป์โลกไปแล้วครับแมนนี่แพ็กเกียวครับดูท่านหน้าตาเขาเศร้าสร้อยพอสมควรนะครับเพราะว่าดูภาพช้าครับนวมนั้นเป็นนวมสีทองครับสีทองนำโชคจากบริษัททวินสเปเชียลครับแล้วก็นี่ครับขวาลำตัวครับที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายครับจุกเหลือเกินครับสำหรับแมนนี่แพ็กเกียวอีกมุมครับ ไล่เข้ามุมนะครับแล้วต่อยขวายาวๆครับโดนที่ชายโครงซี่สุดท้ายของแมนนี่แพ็กเกียวครับสุดที่จะทนนะครับหมัดนี้ถือว่า ต่อยได้เหมาะเหม็งแล้วก็ได้น้ำหนักครับนี่คล่อมนะครับแชมป์โลกคนที่สี่สิบแปดครับ ในขณะนี้นั้นท่านพลตำรวจตรีปรุงบุญพดุงนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะครับแล้วก็ท่าน นายกเทศมนตรีเมืองปากพนังคุณเกรียงศักดิ์ลักษณาครับจะเป็นผู้ให้เกียรติคาดเข็มขัด แชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี สภามวยโลกให้กับเม็ดเงิน สาม เค แบตเตอรี่แชมป์โลกแชมป์โลกคนที่ สี่สิบแปด คนใหม่ของเมืองไทยครับ หลังจากนั้นแล้วขอเรียนเชิญคุณวีรวัฒน์นวลมณีครับนายกเทศมนตรีเมืองสกลนครหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสกลนครก้าวหน้ามอบเงินสดให้เม็ดเงิน สาม เค แบตเตอรี่จำนวน สองหมื่น บาทครับ เชิญครับ คุณวีรวัฒน์นวลมณีครับเชิญครับ แล้วหลังจากนั้นเรียนเชิญคุณชัยยันวรรณแสน เป็นผู้แทนมอบพานรองนะครับจากร้านถมไทย เป็นขันน้ำพานรองมอบให้ด้วยครับ เชิญครับเชิญ จากคุณชัยยันวรรณแสนครับตัวแทนของร้านถมลายไทยมอบขันน้ำพานรองครับเงินสดครับเงินสดอีก สองหมื่น ครับเป็นรางวัลพิเศษเป็นโบนัสพิเศษจากคุณวีรวัฒน์นวลมณีครับนายกเทศมนตรีเมืองสกลนครหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสกลนครก้าวหน้าเชิญครับ คิดว่าพี่น้องชาวไทยคงจะ สุดปลื้มนะครับ เข็มขัดเส้นนี้กลับมาที่เมืองไทยอีกแล้วครับ หลังจากที่ไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ประมาณปีเศษๆครับ และบัดนี้เรามีแชมเปี้ยนโลกของสภามวยโลกคนใหม่ครับ เม็ดเงิน สาม เค แบตเตอรี่ ท่านผู้ชมครับ เราจะพักชมโฆษณาสักครู่ครับ ยังมีมวยให้ชมต่อหลังจากคู่นี้ครับ ชมภาพช้าอีกทีครับ ก่อนที่จะไปพบกับโฆษณาสวยๆหมัดนี้ครับ ลำตัวนั้นไม่สู้ดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าการลดน้ำหนักมากๆของแมนนี่แพ็คเกียวนั่นเอง พักสักครู่เดียวครับ
Sherman, Al Sherman, Dan Roth, Eddie Lastman, and Chairman Morris Klein.